สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมอแพรว GFC นะคะ พาทุกคนมาทำความรู้จักกับ test ตัวใหม่ของเรานะคะ Polyploidy Check ค่ะ ทุกคนคงสงสัยนะคะว่า Polyploidy Check เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไร ต้องบอกว่าคนเรานะคะในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยจะมีโครโมโซมทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนะคะ แต่ว่าในคนที่มีความผิดปกติที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก เกิดภาวะแท้งซ้ำบ่อยๆ อาจจะมีจำนวนชุดโครโมโซมที่ผิดปกติไป อาจจะมีน้อยกว่าปกติก็คือมีแค่หนึ่งชุด หรือว่าอาจจะมีมากกว่าปกติคือมี สาม ชุด เพราะฉะนั้นการตรวจชุดโครโมโซมในตัวอ่อนหรือว่า Polyploidy Check เนี่ยก็จะทำให้คนไข้รู้ว่าตัวอ่อนของคนไข้เนี่ยมีชุดโครโมโซมที่ปกติไหม แน่นอนว่าเราจะทำให้คนไข้เนี่ยมีตัวอ่อนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ เพิ่มอัตราการตั้งครรภ์แล้วก็เด่นชัดที่สุดก็คือเรื่องของการลดอัตราการแท้งในช่วงไตรมาสแรกค่ะ ถ้าคนไข้ท่านไหนอยากปรึกษาอยากใช้ test ตัวนี้นะคะ Polyploidy Check ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ GFC Clinic ค่ะ